สวัสดีครับ ในที่สุดฟรองค์ฟุตบอลก็ได้ประกาศผลรายชื่อผู้ท้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2020 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์ในปีนี้คือการหลุดโผ 30 คนครั้งแรกในรอบ 17 ปีของลิโอเนล เมสซี่ เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์สูงสุด 7 สมัย โดยผู้ชนะในครั้งนี้จะได้รับรางวัลบอลทองคำในงานที่จัดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในวันที่ 17 ตุลาคมที่จะถึงนี้ โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับบทสรุปสุดท้ายกับ 30 ผู้ท้าชิงบัลลงดอร์ 2022 ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง UFA 2U ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ UFA 2U สนใจแอดไลน์ไปที่ @UFA2U ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยเรามาเริ่มกันที่ผู้ท้าชิงบัลลงดอร์คนแรกได้แก่ ทิโบ กูตัว ผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมวัย 30 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด คนที่ 2 ได้แก่ ราฟาเอล เลอา กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสวัย 23 ปีจากสโมสรเอซีมิลาน คนที่ 3 ได้แก่ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 24 ปีจากสโมสรแอร์เบไลซิก คนที่ 4 ได้แก่ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ กองหน้าทีมชาติอียิปต์วัย 30 ปีจากสโมสรลิเวอร์พูล คนที่ 5 ได้แก่ โจชัว คิมมิช กองกลางทีมชาติเยอรมันวัย 27 ปีจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิก คนที่ 6 ได้แก่ เทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษวัย 23 ปีจากสโมสรลิเวอร์พูล คนที่ 7 ได้แก่ วินิซิอุส จูเนียร์ แนวรุกทีมชาติบราซิลวัย 22 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด คนที่ 8 ได้แก่ แบร์นาโด ซิลวา มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสวัย 28 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ คนที่ 9 ได้แก่ หลุยส์ ดิอาซ ปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย 25 ปีจากสโมสรลิเวอร์พูล คนที่ 10 ได้แก่ คาริม เบนเซม่า กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 34 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด คนที่ 11 ได้แก่ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ กองหน้าทีมชาติโปแลนด์วัย 33 ปีจากสโมสรบาร์เซโลนา คนที่ 12 ได้แก่ ริยาด มาเลส ปีกทีมชาติแอลจีเรียวัย 31 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ คนที่ 13 ได้แก่ คาเซมิโล มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลวัย 30 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด คนที่ 14 ได้แก่ ซนฮึงมิน กองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้วัย 30 ปีจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ คนที่ 15 ได้แก่ ฟาบินโย มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลวัย 28 ปีจากสโมสรลิเวอร์พูล คนที่ 16 ได้แก่ ไมค์เมยอง ผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 ปีจากสโมสรเอซีมิลาน คนที่ 17 ได้แก่ แฮร์รี่ เคน กองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย 29 ปีจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ คนที่ 18 ได้แก่ ดาร์วิน นูนเยส กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยวัย 23 ปีจากสโมสรลิเวอร์พูล คนที่ 19 ได้แก่ ฟิลโฟเดน แนวรุกทีมชาติอังกฤษวัย 22 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ คนที่ 20 ได้แก่ ซาดิโอ มาเน่ กองหน้าทีมชาติเซเนกัลวัย 30 ปีจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิก คนที่ 21 ได้แก่ เซบาสเตียน อัลแล กองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์วัย 28 ปีจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ คนที่ 22 ได้แก่ ลูก้า โมดริช มิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียวัย 36 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด คนที่ 23 ได้แก่ อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเยอรมันวัย 29 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด คนที่ 24 ได้แก่ คริสเตียโน โรนัลโด กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสวัย 37 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนที่ 25 ได้แก่ เควิน เดอบรอยน์ มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมวัย 31 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ คนที่ 26 ได้แก่ ดูซานวลาโฮวิชกองหน้าทีมชาติเซอร์เบียวัย 22 ปีจากสโมสรยูเวนตุส คนที่ 27 ได้แก่ เวอร์จิล ฟานไดเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์วัย 31 ปีจากสโมสรลิเวอร์พูล คนที่ 28 ได้แก่ เจ้าคันเซโล ฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสวัย 28 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ คนที่ 29 ได้แก่ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปีจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง และผู้ท้าชิงบัลลงดอร์คนสุดท้ายคนที่ 30 ได้แก่ เออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์วัย 22 ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยนักเตะตัวเต็งบัลลงดอร์ 2022 5 อันดับแรกที่ทางเว็บเดิมพันถูกกฎหมายจากประเทศอังกฤษอย่างสกายเบ็ดได้คาดการเอาไว้คือ อันดับที่ 1 คาริม เบนเซม่า อันดับที่ 2 ซาดิโอ มาเน่ อันดับที่ 3 เควิน เดอร์บอย อันดับที่ 4 โมฮาเหม็ด ซาลาห์ และอันดับที่ 5 คือคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับบทสรุป 30 ผู้ท้าชิงบัลลงดอร์ 2022 คิดว่านักเตะคนไหนจะคว้ารางวัลบอลทองคำในปีนี้ไปครองยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ